ผมผมไม่ได้เขินผมไม่ได้เขินหรอกไม่ได้เขินหรอกแต่ว่า มัน มัน โอ้ยเบิ่งซุ่มเจ้าเว้าแน่เนาะ แต่เอิ้นเอิ้นสินไหมสิวางไหนเนาะเอาล่ะ แม่ครับเขาเว้าหยอกกันซื่อเด้อสิเว้าจีจักเทียกับว่าเขาเว้าหยอกกันล่ะอ้ายเขาเว้าหยอกกันเบิดนั่นแหละแม่ โอ้ออกฮ้อนไปเบิดตอนนี้ แต่ว่า แม่ครับเขาเว้าหยอกเด้อแม่เด้ออย่าว่าหนูเด้อ อ้ายเขาเว้าหยอกซื้อ แต่ว่าเพลงนี้มอบให้ลูกสาวแม่เด้อ ลูกสาวแม่บ่อยู่กับนุกแล้วตอนเนี้ย ขอบคุณดาวทุกดวงนะครับผม เราบ่ทันออกไปอยู่ครับ อ๋อเราบ่ทันแม่ครับไหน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 แล้วเด้อแต่ว่านุกนุกไม่ได้เขินดอก แต่ว่าแม่อย่าไปฟังอันเอ้ยเขาเจ้าเด้อนั่นอะไรน่ะ เราบ่เล่นซื่อหรอกครับเราเขาเจ้าบ่เล่นเด้อแม่แต่ว่าเดี๋ยวนุกขอนุกขอมาเพลงนี้ให้ให้ลูกสาวแม่อีกจักเพลงหนึงเด้อครับผม แม่ห้ามตอบด้วยครับแม่เบิ่งไอ้สิคนแม่ตอบแล้วใจไว้ไตอีหลีเด้อ อย่าตอบนะแม่เด้อ ห้ามตอบเด็ดขาดนะครับสั่งหามแม่เด้อแม่ห้ามตอบแม่เบิ่งกันซื่อเด้อ ระวังไว้ดีๆทุกเจ้าระวังไว้ดีๆโลด เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ โอ้จริงแม่วันนี้ โอ้ คันเป็นนั่น คันเป็นภาษาเขาบอกไปเด้อ หยาบครับ ขอมอบให้ให้ให้ลูกสาวแม่อีกจักเพลงในเด้อครับผม ตายเลยวะโอ้ โอ้ย ว้า โอ้ยายาเด้อครับยาเด้อครับ ตอนนี้ อยากนุกท่านนรนอยากจะบอก เอฟ ซี ว่าเอาตามคำพูดไปนะ หยาบครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ปายด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม แต่ที่นุกบอกไว้นะครับ แม่แม่ขันแม่เห็นแม่ยังเหม็นเด้อ อย่าแสดงความเห็นนะครับผม นั่นบอดนี่ดอกเออได้ละนุกสิบ่ได้ ลองให้ฟังอีกดิ
ไป
เอาไว้ไว้ไปแล้วไปแล้ว
ทักทายได้ป่ะ
เดี๋ยวจะออกไปออฟฟิศไปหา ไป
เฮ้ยคุณมาซบผมมันมีแต่เหงื่อ
ขึ้นขึ้น แม่ไปนี่เลย
แม่ไปอยู่ในไรเออดีแม่เฒ่าเนี่ยโอ้ยเขินคุณแม่เนาะ ก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยพาข่อย ใครอยู่มันบ่คิว
ก่อนจะออกไปออฟฟิศไปหาไปจะเอา
ถ้าข่อยมาอยู่เจ้าสิเขินใส่อย่างเหนียว อย่ามาฟาดกีตาร์กีตาร์เด้อ
ยุ่มกัดเขียวยุ่มด่าก็แล้วมันไม่มีคนอยู่
โอ้ยเขินเนาะ สวัสดีแม่แล้วป่ะ สวัสดีคุณแม่พี่ปายด้วยนะครับ
อันนี้แล้ว โอ้ยังนี่เข้าอ่ะเดี๋ยวไปหาไป
ใครใครจะพาคุณไปปกติพี่ปายมารับไม่ใช่เหรอ
ตู้นี้
ฮะ
ตู้นี้
บ่ไป